ร้านสอสมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ การตรวจเช็คสภาพยางนะครับ แล้วก็ อายุของยางนะครับ เพื่อเป็นความรู้เบื้องต้นเนาะในการแบบตรวจเช็คสภาพยางรถของท่านนะครับ ว่ารถของเราเนี่ย ยังพร้อมใช้งานอยู่ไหมสภาพยางยังโอเคหรือเปล่า แล้วก็ ยางอ่ะอายุของยางอ่ะ สามารถใช้งานได้นานขนาดไหนนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาทำคลิป เบื้องต้นแล้วกันเนาะให้สำหรับ คนที่ใช้รถ ที่ยังไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับ เรื่องยางแล้วก็เรื่องรถนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ ปกตินะครับ ยางรถยนต์นะครับ ที่ผลิตขึ้นมานะครับผม ทางบริษัทนะครับ ก็จะบอกว่าอายุของยางนะครับ จะอยู่ที่ประมาณสามปีนะก็ควรที่จะเปลี่ยนได้นะครับ แต่ปกติแล้วเนาะการเปลี่ยนยางนะฮะ ก็อายุของยางแต่ละยี่ห้อก็จะแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าในเรื่องของคุณภาพยางนะครับ ปกติแล้ว ยางที่มีคุณภาพดีก็จะสามารถใช้งานได้ มากกว่านั้นนะแต่ก็ทางบริษัทก็แนะนำมาอยู่ที่สามปี ก็แนะนำไม่เกิน สี่ถึงห้า ปีก็ควรที่จะเปลี่ยนนะครับ บางคันนะครับอาจจะใช้งานไม่ถึงนะครับ เพราะว่าบางคันอาจจะวิ่งเยอะนะฮะ ในกรณีรถบางคันหนึ่งปีอาจจะวิ่งไปถึง หนึ่งแสน กิโลเลยนะฮะ ก็ถ้าตีเป็น กิโลก็แนะนำอยู่ประมาณ ห้าหมื่น กิโลนะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้เกิน หกถึงเจ็ดหมื่น กิโลนะครับ เพราะว่า ดอกยางนะครับ ก็จะสึกแล้วฮะเพราะว่าเราใช้งานหนักเนาะ ถ้าอย่างยางเส้นนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยก็เป็นยางเนี่ย ปียางก็จะอยู่เนี่ยฮะ ปียางจะอยู่ด้านนอกนะครับตัวนี้เป็นปีสิบ สองพันสิบเจ็ดนะครับ ก็สามปีนะฮะลูกค้าก็ ใช้งานมาพอประมาณนะครับ หลักๆก็จะให้ดูสภาพของยางนะฮะ มีรอยแตกร้าวไหมอันนี้ก็ไม่ได้มีรอยแตกร้าวอะไรมากนะครับ ปียางก็ใช้งานอยู่ประมาณสามปีนะฮะแต่ว่าอันนี้ สะพานยางนะครับ ก็ถือว่าใกล้แล้วนะฮะแต่ว่าที่ลูกค้าตัดสินใจเปลี่ยนเส้นนี้ก็คือเพราะว่า มันมีเส้นหนึ่งที่มีปัญหานะครับ อย่างเส้นนี้นะ เห็นไหมฮะแก้มยางนะครับ ตัวนี้มีปัญหามากนะครับ เพราะว่าโดนบาดมาเห็นไหมฮะ ตัวนี้โดนบาดลึกเห็นผ้าใบเลยฮะ ก็ลูกค้าเห็นว่ามันไม่ปลอดภัยก็ เปลี่ยนไปเลยครับสี่เส้น เพราะว่า เพื่อความสบายใจเนาะเพราะว่าการเปลี่ยนยางนะครับ มันก็มีปัจจัยหลักๆ อยู่ก็คืออายุของยางนะครับ ก็สำคัญนะครับ สามปีไม่เกินสี่ถึงห้าปีเนาะก็ควรที่จะเปลี่ยนแล้วก็ อีกปัจจัยนึงก็คือสภาพของยางการใช้งานของรถ เอ่อการใช้รถของแต่ละท่านนะครับ ก็จะ ไม่เท่ากันนะ แต่ละคนใช้งาน หนักงานเบาไม่เท่ากัน แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่อง เอ่อเรื่องเงินในกระเป๋านะครับสำคัญเหมือนกันนะครับ เรื่องนี้เพราะว่างบประมาณของท่านแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะครับ ก็ แนะนำนะครับให้ ตรวจเช็คสภาพยางบ่อยๆครับ จะได้รู้ว่าสภาพยางรถของเราอ่ะ มันใกล้ที่จะได้เปลี่ยนหรือยังหรือว่ายังสามารถใช้งานได้อยู่ เพราะว่าจะได้เตรียม งบประมาณให้ทันนะครับ เพราะว่า บางที รถแต่ละท่านก็มีสภาพไม่เท่ากันเนาะ ก็แนะนำให้เช็คทุกๆหมื่นกิโลนะอย่างร้านสอนบุญรุ่งเรืองยางยนต์นะครับก็จะมีบริการหลังการขายอย่างเช่นสลับยางนะฮะสลับยางฟรี เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางที่ร้านมีบริการสลับยางฟรีเติมลมไนโตรเจนอะไรเงี้ยครับก็ทางร้านก็จะตรวจเช็คสภาพยางให้ด้วย แล้วก็อย่างเส้นนี้นะฮะไล่มาอีกนะฮะ เส้นนี้มีอาการหนักนะครับกินข้างนะครับ เส้นนี้นะครับยางปีสองพันสิบเก้าเองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับยางปีสองพันสิบเก้า ยางผ่านมาแค่หนึ่งปีนะ เห็นไหมฮะ ปีสองพันสิบเก้าแต่ว่าคันนี้ช่วงล่างมีปัญหานะครับศูนย์เพี้ยนนะฮะ อาจจะเกิดจากศูนย์เพี้ยนบ้างหรือว่าช่วงล่างที่เสื่อมสภาพไปตามการใช้งานนะครับ ก็ยางจะกินข้างแบบนี้นะครับเป็นอันตรายกินจนถึงผ้าใบครับจนทำให้แบบยางแตกยางระเบิดได้นะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับก็ควรที่จะเช็ครถถ้าอาการแบบนี้ก็คืออาการศูนย์เพี้ยนนะครับเกิดจากช่วงล่างนะครับ แล้วก็ อะไหล่เนาะอะไหล่ช่วงล่างอาจจะสึกหรอหรือว่าช่วงล่างเพี้ยนนะครับ ก็แนะนำให้ตรวจเช็คสภาพนะตลอดเวลา ไล่มานะครับอันนี้เป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับตัวนี้ มีปัญหาในเรื่องแก้มยางนะครับ ไม่ได้โดนบาดนะครับเส้นนี้ เส้นนี้นะเกิดจากการ ขับ ใช้งานเป็นเวลานานนะครับก็ไม่นานนะครับเส้นนี้ยางปีสองพันสิบเจ็ดนะ นี่ครับยางปีสองพันสิบเจ็ดเห็นไหมครับแต่ว่าลูกค้านะเส้นนี้นะเกิดจากอาจจะใช้งานหนักด้วยแล้วก็ไม่ได้ตรวจเช็คลมยางนะครับการที่เราขับลมยางอ่อนๆไม่ได้เช็คลมเลยมันทำให้แก้มยางนี่ทำงานหนักมากนะครับเห็นไหมฮะเห็นรอยแตกร้าวไหม เห็นไหมฮะเนี่ยฮะสภาพแบบนี้นะ ไม่ควรเอามาใช้งานเลยนะครับแตกร้าวแบบนี้ มันจะค่อยๆแตกร้าวไปเรื่อยๆจนแตกเป็นแผลใหญ่แบบนี้ ก็คือแบบนี้อันตรายนะครับไม่เหมาะเลยฮะไม่ปลอดภัยครับยางปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ แต่อาจจะเกิดจากการใช้งานหนักด้วยแล้วก็ ไม่ได้ตรวจเช็คลมยางด้วยนะครับ ก็ผมแนะนำนะอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ ไม่น่าจะไม่น่าจะเหลือบากกว่าแรงเนาะเดือนละหนึ่งครั้งเข้ามาเช็คลมนะฮะ เพื่อความปลอดภัยด้วยนะฮะของรถของท่านหลักๆก็คือการเปลี่ยนยางการดูสภาพยางก็ มีอยู่ประมาณ สามข้อใหญ่ๆนะครับ อย่างแรกก็คืออายุของยางนะ สามปีไม่เกิน สี่ถึงห้า ปีนะผมก็แนะนำประมาณนี้นะครับแล้วก็สภาพยางนะครับการใช้งานแต่รถของท่านนะครับเนี่ยรอยแตกร้าวแบบนี้นะไม่ควรเลย ไม่ควรนำมาใช้งาน แล้วก็สภาพยางสภาพรถสำคัญอยู่เป็นอันดับที่สองอันดับที่สามก็คือเรื่อง งบประมาณนะครับเรื่องเงินนะครับ ก็ แต่ละคนเนาะก็จะมีงบประมาณ ไม่เท่ากันอยู่แล้วก็ใครที่มีงบประมาณไหนก็ แนะนำให้ใช้ยางที่ ดีๆไปเลยก็ได้ครับก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานด้วยแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของท่านเลย ก็หลักๆที่มาทำคลิปตอนนี้ก็เพื่อความปลอดภัยเนาะเป็นหลักสำหรับคนที่ใช้รถเป็นความรู้เบื้องต้นนะครับ ใครที่ ดูอยู่คิดว่าคลิปนี้มันพอจะมีประโยชน์สำหรับท่านเป็นความรู้เบื้องต้นก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมค่อยๆทำคลิปต่อไปนะครับ ก็วันนี้พอประมาณนะครับ ก็ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย